โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ชนแล้วครับ โอ้ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ ลากออกเนาะ ชาร์ปละลายครับ ตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวเหล็กแทงไส้แตกอีกครับ <laughs> ชาร์ปละ โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ชนแล้วครับ โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ชนแล้วครับ โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ชนแล้วครับ โอ้ อุ้ย เบรกให้ชนครับแบบนี้ เสียหาย อู้ น่ากลัวเหลือเกินครับ <laughs> ดีว่ามันไม่แรงเนาะ เอ้า อุ้ย อุ้ย อยู่หรือเปล่า <laughs> โอ้ย ไม่ใช่แทงไส้ทะลัก <laughs> พี่น้อง ชาร์ปละลายครับคันนี้เนาะ ครับ รอยชนมีบุบนิดหน่อยครับ ตรงด้านหน้าไฟ โอ้ ช่วงล่างอีซูซุครับพี่น้อง ดุม 10 น็อตครับ โอ้ ช่วงล่างใหญ่ครับ เบรกลมแห้งเนาะ ว้าว เสียดายเหมือนกันครับตัวนี้ FM 3MF ครับ ชาร์ปละลายเนาะ จัดหนักจัดเต็มครับ อากาศร้อน อากาศร้อนนี่ชาร์ปละลายไปเลยครับ <laughs> โอ้ ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างอีซูซุเนาะ น่าจะ 360 ครับ ดุม 10 น็อตด้วยครับ ช่วงล่าง โอ้ ช่วงล่างจัดเต็มพี่น้อง ลมแห้งด้วยเนาะ อากาศร้อนนี่ชาร์ปละลายเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย มือฉีกเลยพี่น้อง ดูครับ รัดโซ่แล้ว คนหนึ่งเอามือไปรัดโซ่อยู่แล้วบอกรถถอยเนาะ แล้วมันบี้ใส่โซ่กับเหล็กเนาะ มือแกฉีกเลยครับ ดูครับ สองเล็บ ซ้ายขวาเนาะ อุ้ย ดีว่าแผลไม่ใหญ่เนาะ อันตรายครับ แบบนี้ นี่ครับ กำลังคล้องโซ่แบบนี้ครับ แล้วรถคันด้านหน้าถอยเนาะ เพื่อนบอกถอยแล้วมันบี้ใส่ชัสซีรถ โอ้ น่ากลัวครับแบบนี้ อันตรายครับ นี่ครับรอยชน เมื่อกี้ชนท้ายเนาะ นี่ครับ ชนท้ายตรงนี้เลย โอ้ แรงครับ ตัวแรง นี่ครับ นี่แตกเนาะ โอ้ เสียวแทนครับแบบนี้
กำลังว่าจะขันเขาที่เขาจะบอกรถถอย
ครับ
คุณบอกถอยก็บอกถอย
โอ้ หวาดเสียวเนาะ ดึงแบบนี้พี่น้อง อันตรายมากครับ โอเคครับ น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว จะลากออกไปแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ